เราไปเที่ยวกันดีกว่าเนาะเอาไหมไปไปแล้วไปแล้ว
ไปไหมไปเล่นไปเร็ว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
จะกินให้หมดเลย
นี่หนูคือใคร
เงาะไง
หนูชื่อเงาะเหรอเนี่ย
โอ้ โหกะทิป้าป้าเลี้ยงหนูมา
ไม่ใช่อ่ะ
คิดถึงป้าจังเลย เนี่ยรักป้าคนนี้มากเลยอ่ะ เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆก็ประคบประหงมรักป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีติดปะลูก
อืมโอ้โหแหลมๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ไอ้ป้าหนูโตแล้วนะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยหล่อไหมเด็กๆหนูดำไหมป้า
นี่
เอออยากรู้ตอนเด็กๆดำเปล่า
ตอนเด็กๆอะดำดำ
หนูโกรธไอ้พวกทาตัวหนูอะ
ไปโกรธเขาทำไมอ่ะ
หนูก็อยากรู้จักรแล้มันทาทำไม มันไม่มีใครเห็นหรอก อย่าว่าแต่จักรแล้เลย ดูมันทายันหัว มันบอกเอาให้เหมือนตอนเกิด เกิดมาไม่รู้ใครไปพ่นสีดำ
โอ้น่าสงสารนะหลานป้า
ป้าหนูโตแล้วอ่ะหนูก็มีความรู้สึกเหมือนพวกวัยรุ่นทั่วไปอ่ะป้า
ก็นี่ไงลูกเดี๋ยวเนี่ย
หนูอยากได้มอเตอร์ไซค์ให้คันนึง หนูเป็นเด็กสกอย
อ่ะหนูหนูโตแล้วเนี่ยหนูต้องไปมีครอบครัว
โอ้ยป้า
ต้องต้องมีต้องมีคู่ต้องหาภรรยา
คือให้หนูไปหาเมียเหรอ
ใช่
แต่นี่พวกป้ายังไม่เลือกหนูเลยหนูไปหาใครอ่ะ
ปล่อยพวกป้าไปเถอะ
โอ้ยปล่อยไม่ได้พวกป้านี่ต้องกระหน่ำ ใครมาทำร้ายพวกป้าหนูจะต้องต่อสู้หนูจะกระหน่ำพวกมัน
ป้า
ให้มันตายคามือของหนู
แต่แต่ลูกก็โตแล้วหนูต้องไปหาครอบครัว
ไม่มีครอบครัวเหรอ่
ใช ป้ารู้มาว่าเนี่ยเมืองนู้นเขามีประกาศหาคู่
เหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูว่าเหมาะที่สุดแล้วที่ต้องไปเมืองนู้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้ามีของติดตัวไปของวิเศษอ่ะนี่นี่นี่
ป้าให้อะไรหนูอ่ะ
นี่นะถ้าลูกเดินทางนะแล้วไปไม่ถูกเนี่ยโทรหาป้าเลย เออ นี่
โอ้ยอะไรอะป้า
อันนี้เป็นเกือก
โอ้รองเท้าทองเหรอนี่เป็นรองเท้าทองคำแท้ๆเหรอป้า
ใช่
ใส่แล้วเต้นเก่งนะลูก
จริงเหรอป้า
จริง
นี่ถ้าใส่รองเท้าปุ๊บหนูเต้นเก่งอะป้า
ใช่
ป้าคืนมาเถอะ
ทำไมอ่ะ
ลักษณะหนูเอาไปอะหนูต้องเหนื่อยแน่ๆ
แต่ลูกต้องเอาไป ลูกต้องเอาไปลูกเพราะว่ามันเป็นของวิเศษนะใช้ในยามคับขันนะไป
เอางั้นหนูเอาไปนะป้านะ
อ่ะเอาไปเอาไปใช้อ่ะ
โหเพิ่งพ่นสียังไม่แห้งอะป้า
อ่ะ อ่ะอันนี้คือของวิเศษที่สามารถจะทำให้ลูกเนี่ย
โหป้ามีหอยด้วยเหรอ
ไม่ใช่หอยธรรมดานะลูกหอยสัง
หอยสังใช่ป้า
เออ
นี่เด็กๆหนูอยู่ในนี้เปล่าอ่ะ
ใช่เด็กๆกับลูกอยู่ในนี้แต่ลูกย้ายไปอยู่ในเงาะ
โอ้ หนูนี่ไปทั่วเลยนะป้านะ เอาไปด้วยเหรอเนี่ย
เอาไปด้วยเอาไปด้วยอ่ะ
เผื่อยามคับขันนะป้า
ใช่ต้องใช้สังนี่ลูก
หมดจะยังป้า
ยางยางยางลูกอ่ะมีอีกอันหนึ่ง
ป้าคิดว่าหนูคันไหม
อ่ะ เดี๋ยวนะลูกมาเล่นอย่างนี้ลูก
แม่หนูให้กัดป้าเลยนะ
ก็มันไม่กัดหรอก
ป้ารู้หนูกลัวนี่
เอาหนูกลัวได้เหรอลูก
หนูกลัว
ก็ไม่รู้ว่าทีมงานบอกมา
หมดแล้วนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ้าวอะไรเนี่ย
อะไรนะ หมดคิวยัง เออ เอออ่ะไอ้นี่ก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นเขาเขาก็สั่งให้ออกมาเหมือนกัน อันนี้ก็ถามว่าหมดคิวหรือยัง อ๋อ หมดหรือยังอ่ะ กี่ร้อยเนี่ยมาเนี่ยกี่ร้อย ยังไม่รู้ว่ากี่ร้อย อ๋อนี่เล่นตอนเป็นเด็กใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เด็กๆผมอ้วนน่าเกลียดขนาดนี้เลย เอา เหยียบขากันอีก เอาใครก็ได้ยกไปไว้นู่นดิ โอ้ยไม่ปล่อยอ้วนอย่างนี้วะเนี่ย
อ้าว
โอ้ยตัวเองไม่อ้วนเลย
จ้าป้าเอาโอเค หนูต้องไปแล้วป้าหนูไม่อยากทิ้งพวกป้าเลย
ป้าก็ไม่อยากทิ้งลูก
มันเป็นความจำเป็นหนูจะต้องไปหาคู่
ใช่
ลาก่อนนะป้านะหนูรักป้า